สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้านำเห็ดแม่ไก่หรือ Hen of the Wood กอใหญ่ๆที่ป้างัดมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มันต้องงัดค่ะ โอ้โห กอใหญ่มาก ยกไม่ไหว นี่นะคะ ยกไม่ขึ้น โอ้โห จะยกไปซ่อนไว้ ต้องหาที่ซ่อนเพราะ มัน มัน กอใหญ่ โอ้โห
ป้าหิ้วออกจากป่าไม่ได้ ก็ต้องเอาไปซ่อนไว้หลังก้อนหินที่อยู่ ใกล้ๆกับเห็ดกอนี้ รอพี่ที่เดินป่าด้วยกันเลิกงาน ป้าก็พาพี่เขามาขนออกไปค่ะ เพราะเห็ดหนักมากๆนะคะ เห็ดแม่ไก่กอนี้ กอเล็กๆ แต่ป้าเอามาให้ชมนั้น อยากจะให้เห็นความสวยของเห็ดกอนี้สวยมากๆเลยนะคะ จะมีอยู่รอบต้นโอ๊กนี้ประมาณแปดกอ มีกอนี้ที่ใหญ่ที่สุด พี่คนนั้นเขาบอกให้ป้าตัด ป้าไม่อยากจะตัดเลย เพราะว่ารออีกเจ็ดวันเห็ดกอนี้จะใหญ่กว่านี้สี่เท่า เป็นเห็ด รุ่นใหญ่เลยนะคะ แต่เมื่อเขาบอกให้ตัด ป้าก็จำเป็นที่จะต้องตัดดูสิคะ ยังอ่อนๆแล้วก็ดอกยังเล็กอยู่เลย สวยด้วยนะคะ จากนั้นก็มางัดเห็ดแม่ไก่รอบโอ๊กต้นนี้มีอยู่ประมาณสามกอ กอนี้ก็สวยทรงกลมค่ะ ส่วนกอนี้เป็นทรงยาว งัดยากทั้งสามกอเลยนะคะ ยังสวยๆยังอ่อนๆอยู่เลย เห็ดแม่ไก่กอนี้ก็กอใหญ่ดอกยังอ่อนๆอยู่นะคะ เป็นพันธุ์ที่ป้าจะเรียกว่าพันธุ์ลูกรัง เพราะว่าดอกอ่อนๆจะมีสีคล้ายลูกรังอร่อยมากนะคะ กอนี้ก็ใหญ่ดูสิ พี่เขา
งัดแล้วนะงัดแล้วนะ
แซะแล้วก็งัด
งัดแล้วนะ
นานงัดออกมาได้แล้ว
งัดแล้วจริงๆ
คนนี้ล่ะค่ะ เป็นมือคลีน เขาชอบทำความสะอาดเห็ดแม่ไก่ นี่ สวยมากๆ สวยจริงๆ ส่วนกอนี้
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เห็นอย่างนี้ไม่ใช่เบาๆนะ หนักมากค่ะ มีอยู่ประมาณ
นี่นะคะ
เกือบแปดกออีกเหมือนกันค่ะแต่อยู่เป็นแม่ไก่ออกสีน้ำตาลอ่อนทรงยาวนะคะ
โอ้ลูกโอ๊กเต็มเลย
ตรงจุดนี้ ป้าไม่ได้ให้ดูตอนงัด มันเยอะมากๆ นี่เห็นไหมคะ งัดแต่ละกอไม่ใช่งัดง่ายๆ โอ้โห แต่สนุก ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ